มึง Trader Joe Christmas มึง Gum tree คืออะไรก็ไม่รู้หน้าตาเหมือน The Grinch น่ารักมากเลย คุณใส่หมวกทำไม ตายแล้ว มาซื้อของเฉยๆไม่ได้ตั้งใจเฮ้ย เฮ้ย มีบล็อก เฮ้ย Amaryllis โจรสาวเจ้าเสน่ห์สุดยอด Amaryllis bulb เฮ้ย Poinsettia tin เป็นแบบ มี glitter ด้วย มึงต้นไม้จริง แต่ว่าเขาโปรยกากเพชร เฮ้ยอันล่าสุด Fairy Light เฮ้ยอะไรเนี่ย อีดอกตื่นเต้น กูจะมา <laughs> มานี่เฉยเลย Ivy Wreath เดี๋ยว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  come on now come on now come on เอ้ย หลุดจะหลุด อ่ะ Ivy Wreath with Fairy Light สวยมากเดี๋ยวตอนนี้ดูมีต้นโรสแมรี่นะตามต้นคริสต์มาส เฮ้ย mystical magical แล้วฉันก็ถือกระเป๋าสะพายหลังที่ใหญ่มาก แล้วก็พยายามจะ balance <laughs> ต้นคริสต์มาสน้อย ต้นคริสต์มาสน้อย น่ารักจัง น่ารักจัง ตัวอักษรนะคะล็อตนี้ก็จะเป็นธีมสีแดงกันซะเยอะคริสต์มาสโดยเฉพาะอันนี้ แดงเขียว โดยเฉพาะอะไรที่เป็นคริสต์มาส อุ้ยดูสิ เฮ้ย wreath wreath pine cone wreath นี่ pine cone wreath มันแบบมี pine cone 11.99อุ้ยสด ใบจริงของจริงอะไรจริง โอเค ฉันต้องหยุด เฮ้ย <laughs> bigger and better ค่ะ bigger and better มี small มี large อันนี้ small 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 เฮ้ย large table top tree หายไปไหน ฉันว่ามันคืออันนี้แน่ๆฉันว่ามันคืออันนี้ ใช่ <laughs> หรือเปล่า table top ไม่รู้ <laughs> แกมีต้นไม้น่าสนใจเยอะมาก กูเข้าไม่ถึงในร้านแล้ว ต้น Narcissus Narcissus Paperwhite แล้วก็แบบมี Amaryllis มึง กูตื่นเต้นที่มันมีต้น Amaryllis เต็มไปหมด แล้วก็มี White Amaryllis นี่ กุหลาบ กุหลาบ pot ละ6 เหรียญ599นี่ต้นไม้น่ารัก เฮ้ย แก real mistletoe อันนี้ก็คือเอาไปห้อยไว้เหนือประตูค่ะ แล้วพอไปยืนอยู่ใต้ประตูกับผู้ที่ใครก็ตามถ้าไปยืนอยู่ใต้ประตูด้วยกัน ก็ต้องจูบกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นแบบว่า tradition เป็นเหมือนแบบ เออผัวเมียแฟนกันเดินเข้าประตูมาก็แบบ เออ จูบกันใต้ประตูอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเหมือนกัน แล้วก็มี red narcissus น่ารักไหมดูสิ โอเค สภาพไม่เหมาะกับการถ่ายเลย แล้วก็มีคนเยอะแล้วก่อน แกสาขานี้ใช้ฟอนต์ลายมือ คนละแบบ คือจริง ๆ มันก็คล้ายๆกันแหละ แต่ว่ามันก็จะมีหลายอันที่แบบ เฮ้ย อันนี้ต่างไปนะ อันนี้ไม่มีคิดเอ๊ะเนี่ย hot chocolate ไม่รู้ว่าต่างด้วย season หรือว่าต่างด้วยคนวาด เห็นไหมคือมันจะมีอันที่แบบเหมือนกันอย่างเงี้ย มันก็มีใช่ป่ะอันเนี้ย แต่ว่าอันที่ไม่เหมือนเลยก็มี แกแต่ก็ลายมือก็ยังสวยเหมือนเดิม เดี๋ยวให้ดู เอาอันนี้ก็ออร์แกนิกว่ะ <laughs> ผลิตภัณฑ์ไหนที่ไม่ holiday ก็ยังจับคู่สีได้เป็นอย่างดีอยู่นะคะ Artichoke banana มึงมีของให้ชิมฟรี Thank you Hi โอเคโอเคมึงคะเรามาถึงมุมที่กูไม่เคยเจอ <gasps> Candy Corner เอ้ย มันเป็นมุมที่เต็มไปด้วย candy แล้วก็มี Tasting Station อยู่ตรงนั้น เราก็ได้มาแล้ว เรามาดูกันดีกว่ามันคืออะไร นี่ Candy Corner เต็มไปด้วยขนมลูกอมต่างๆ Gingerbread Gingerbread นะคะสำหรับ Holiday เราช็อกโกแลต mini star คือมันต้องอร่อยแน่ๆ Astounding เฮ้ย multiple flavor โจโจ้ทำเป็นรูปถุงเท้า เอ้ย ไปดูกันดีกว่า นี่ไงมึงมาแล้วขนม holiday มันมาแล้ว โอ้ยอันนี้ต้องอร่อยมาก ๆ แน่ ๆ ทอฟฟี่เป็นสิ่งที่อร่อยที่สุด Peppermint Pretzel นี่เลยสิ่งที่ฉันกินอยู่ก็ pretzel อุ้ยป้ายสวยมาก ขอโทษนะมือสั่นมากเพราะว่ากระเป๋าหลายใบมาก เอ้ยน่ารักเปล่า โคตรดี ปรากฏดูแต่ป้ายไม่ได้ดูอย่างอื่นหุยดูดิ ดูดิแก ทำป้ายเข้ากับธีมทุกสิ่งอย่างนะคะ นี่ mini Dark Star เฮ้ย ดูความป้ายน่ารัก เอาล่ะ เรามาชิมสิ่งนี้กันสิ มันคือ pretzel อ้าว เก็บไปแล้ว Pretzel coffee คาราเมล ไม่ coffee รสชาติเหมือนคาราเมล อุ้ย pretzel คาราเมลอร่อย อร่อย อุ้ยดีอ่ะ ไปตามหาก่อน อย่าให้ตามไกลมากเจอแล้ว3.49 เหรียญ Hello! I'm so sorry, it's blocked the thing. Wait, wait, the light. I was just gonna show them. I was said it was so good. It was good.
Yeah, you liked it?
Yeah. Can I?
Yeah.
Look, this is what. <laughs> Butter toffee pretzel.
You should get them.
Yeah, we should get them. We should get them.
Yeah, they're delicious. They taste like Christmas cookies.
We should get them. I'm actually showing my friends. I'm recording a video right now, but later I will edit it. And I was like showing them signs from Trader Joe's on holidays.
Oh, I love that.
Yeah, and I was so surprised that a lot of my friends actually was like, "Oh my God, I'm so excited."
Yeah, that's so cute.
I was like, "Right? I'm not the only one excited."
Yeah.
So
Where are you from?
I'm from Thailand.
Wow. So this is like a new experience, kind of. Yeah, I love that.
Yeah. All right.
Well, I'm glad you're here. Do you want to take another one before you go?
Thank you so much. Yes, absolutely. Why not? <laughs> Thank you.
Have it.
Thank you so much. I'll go find in the aisle. Ah! Oh my God! This way, this way, this way. Okay.
Hi.
Hi. I'm Omar. I love it. Omar, you gotta walk away like that.
Okay.
<laughs> Thank you so much. เห็นไหมทุกคน Trader Joe พนักงานคือเลิศปะ อย่างเลิศ เฮ้ย mango cantaloupe เอ้ย mini watermelon เจอแตงโมน้อย เดี๋ยวก็ดู เอาละมึง ดูธีมการใช้สีนะคะ แคนตาลูปนี่ mini watermelon ลูกละ5 เหรียญ เฮ้ย มึงดูนี่ coffee grinder เก๋ๆปะ มาแล้วเห็นไหมป้าย Festive Festive Corner เอ๊ะเรา like sugar เกี่ยวอะไร เฮ้ย แต่ว่ามีอันนี้ Pretzel Holiday มึงน่ารัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ๊ยอุ๊ย Stress spell backward is dessert เอ้ย มันจริงด้วย มันจริง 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 สะกดกลับหลังเป็นคำเดียวกัน คำว่าของหวานกับคำว่าเครียดในภาษาอังกฤษ นี่ หลายฟอนต์จัด หลายฟอนต์จัด ไหนวะ Christmas Bingo ทำกรุบกริบน่ารักให้มันจะมีแบบ Holiday Guide เฮ้ย มันจะมีหนังสือ Holiday Guide แล้วบอกว่าหน้าไหน อุ้ยต้องไปหาหนังสือ Holiday Guide แล้วมันชอบแจกเหมือนเป็นแบบ newsletter เหรอ แกดูสิน่ารักไหมบาร์บีคิวเทริยากิ chicken ป้ายคิมบับ เฮ้ยเธอ Thai style red curry sauce เอ้ยอะเอา Holiday Guide Holiday Guide หน้า10เฮ้ยแก มันคือกุ้งร้านอาหารเวียดนามนี่นา เอาเฮ้ย Thai style yellow curry เจออีกแล้วทำไมตอกย้ำ <laughs> มีอะไรอีก อุ้ย สีสันสดใสสุดๆ มีป้ายแบบนี้ด้วย Holiday Guide หน้า13 mini chocolate mousse อันนี้เหรอ อันนี้ mini chocolate mousse dessert ไหน Holiday Guide เออ เฮ้ย ป้าย peanut butter เจ๋งจนต้องส่อง Scandinavian Swimmer นี่คือเยลลี่ lemon curd lemon curd อยู่ไหนวะ lemon curd หาไม่เจอ ป้ายสวยแต่ของอยู่ไหน เฮ้ย Holiday Guide chocolate truffle 499น่ากินอยู่นะ ป้ายน่ารักมาก พิซซ่านี่เป็นป้าย เฮ้ย ดูใกล้ๆแล้วแบบป้ายมันงงๆแงกๆแต่ว่า ดูไกลๆน่ารักมากนะ <laughs> หันไปทางไหนก็เจอแต่artwork นะคะ แล้วมีอะไรใหม่ก็จะติดป้ายแบบ new new โอ้ย เอ้ย มือนี่เลิศมาก Trader Joe Money เป็นไก่ More cluck for your buck โซนขายไก่บัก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  เฮ้ย น่ารักป่ะ โคตรน่ารัก เท่าไหร่ ป้ายอยู่ไหน ป้ายอยู่ไหน แต่ว่าเจออย่างอื่นแทน Holiday Guide Candy Cane Baton อันนี้ Candy Cane Baton Dark Chocolate Orange Peppermint Dark Chocolate Holiday Guide Dark Chocolate Dip Marshmallow Holiday Guide Milk Chocolate Coin coin ใหญ่มาก อุ้ยใหญ่มาก แต่ถ้าจะซื้อกลับไปแล้วก็ ซื้อกลับไปถึงไทยจะยังเป็นเหรียญอยู่หรือเปล่า Yes Trader Joe's เฮ้ยมึงป้ายโซน Power Bar เปลี่ยนฟอนต์หลากหลายมาก ต้องพาไปส่อง โอ้ย ไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ย เขาทำตามโลโก้เลยมึง นี่ทำตามโลโก้ เห็นแล้วนึกถึงตัวเองเลยมึง นี่ดูดิ เห็นไหม กอบเกรดเอ กอบเกรดเอ นี่คลิฟ เหมือนไหม เหมือน อันนี้ fruit bar เป็นยี่ห้อ Trader Joe's ไม่คิดอะไรซีบาร์ Power Crunch เอ้ย เกือบเหมือนแล้ว เกือบเหมือนแล้ว ติ๊งติ๊งเอ้ย ยังเหมือน ไหน Fulfill Fulfill เป็นไง Fulfill ยัง เนี่ย ช่วงคริสต์มาสหน้าหนาว ก็จะ candy pecan พวกอีถั่วเนี้ย อีพีคานเนี่ยจะมาเยอะมาก Almond free coffee free almond Simple Nutty Bar เห็นไหมมันจงใจ มันจงใจ นี่ rate ราคาที่เราเจอจะอยู่ประมาณนี้ อาร์ติโชกนะคะ artichoke marinate แล้ว เหรียญ25หรือว่า Holiday Guide Olive Holiday Guide Olive 2เหรียญ3เหรียญ6เหรียญว่าไป มึงอันนี้น่ารักมาก เดินมาดูแล้วก็เจอ มี recipe ปักไว้ให้ เหมือนกับว่าซื้อไปก็ทำตามสูตรนี้ได้นะคะ ถ่ายรูปไปอะไรอย่างงี้เก๋ๆป่ะ มันคืออะไรล่ะ fettuccine pasta เป็นรูปฟักทองหน้า fall นะคะ ต่อให้คริสต์มาสแล้วความ fall ของเราก็ยังอยู่ เอาล่ะ ไปต่อ เนี่ยมึงความแบบความสีของมันอะฉันรักอะเข้าใจไหม ความแบบเลิศเลิศเฮ้ยอยากจะขออวดผลิตภัณฑ์ Trader Joe's หน่อยสิ Scented 12 Day of Candles เฮ้ย เห็นไหมอันนี้ธีมคริสต์มาสได้แหละหนึ่งธีมเป็นยี่ห้อ Trader Joe's ไปต่ออุ้ยอะไรคะ Brazil Nut Body Trio Holiday Guide ไปต่อไม่ได้ เฮ้ย เอาล่ะ เราจะไม่ฝากหมาไม่ได้ Holiday Guide Jingle Jangle for Dog นะคะ เห็นไหมคะ Holiday ก็จะต้องมีของให้หมานะคะ จะของเราอยู่คนเดียวไม่ได้ โอเคนะซื้อของขวัญให้หมาตัวเองยัง เฮ้ย Holiday Guide Gingerbread Gingerbread รูปดาว Holiday Guide อะไรเนี่ย Petite Amarena คัน Cherry with stem with stem inside up ก็คือเป็นเชอร์รี่แบบวางบนไอติม มีก้านด้วย 450 449 ก็450นั่นแหละ ช่างมัน ข้างในละเฮ้ย อะไรเนี่ย Double Four Bourbon Vanilla Extract ฉันต้องหยุด ฉันต้องหยุด Premier Product ที่ป้ายน่ารักอะ่ะ เห็นไหมคะ Premium Product See What's New มี Spotlight นะคะ อ่ะ Premium Product See What's New ไหนดู See What's New Trader Joe Everything but the Bartender Cosmopolitan Premix Ready to go นะคะ 999 ดูอันนี้ดีกว่า Popcorn Crumble Popcorn Peppermint Crunch เฮ้ย นี่น่ากินอยู่ English Collection English Fudge Collection เปิดลงมา Milk Shortbread Cookie Truffle Crunch Milk Chocolate นี่เหรอ นี่เหรอของพรีเมียมของ Trader Joe's แล้วเหรอ High Rise Product <laughs> มาดูที่นี่เขาจัด shelf ขนมปังกันดีกว่า ประมาณนี้ บาแกตบาแกตแล้วก็อันนี้ก็เป็นลิ้นชักเหมือนเดิม เหมือนกันทุกที่ แกมันน่ารักนะ ดูดิป้ายอ่ะ โอ้ยแต่เป็นแอลกอฮอล์ความเลิศคือป้ายแบบว่า Rosé Chardonnay Sauvignon Blanc ซินฟันเดล มึงลายมือสวยมาก แล้วก็พีโนนัว มาจบที่โซนนี้ไม่รู้จะรอดไหม แต่ว่า Merry and Bright โฮโฮโฮนะทุกคน นี่ ไอ โดนแน่แอลกอฮอล์ มันก็จะมีแบบห้อยๆนิดหน่อยๆ <laughs> นี่เลย Holiday Guide นี่เลยจ้ะ cage free Trader Joe's ก็ cage free นะจ๊ะ หมดเกลี้ยงนะจ๊ะ Trader Joe's เฮ้ย หรือที่เขาว่า Nationwide Shortage Organic Egg มันจะจริง เอาแล้วเอาแล้ว อันนั้นมันไม่ได้ออร์แกนิกนี่ มันแค่ cage free <laughs> ไม่อยู่ในกรง แก อยากจะบอกว่า Trader Joe's ก็ไม่น้อยหน้านะเว้ย มีโซน gluten free ป้ายก็คือทำเป็น แบบ เก๋ไก๋มีสไตล์ เฮ้ยเขาแบบ วาดอะไรไว้สวยๆหลังป้ายเยอะมากอ่ะ <gasps> เฮ้ย น่ารักจังเลย It's season for holiday cheer Cocoa cream liquor น่ารักมาก ทุกคนมันน่ารักมาก <gasps> Tis the season for holiday cheer Cocoa cream แล้วก็จะมี peppermint eggnog peppermint ที่เลิศที่สุดคืออะไร Micro Tote Grocery Bag มันต้องโดนแล้วทุกคน มันต้องโดนแล้ว อย่า เรามีป้าย Jingle Bell Jingle Jangle จำได้ไหม Jingle Jangle เรามีป้ายใหญ่แสดงว่าเขา พยายามขายอย่างมาก <laughs> Jingle Jangle อ่ะช่วยเขาขายหน่อย <laughs> แกฉันปล่อยสิ่งนี้ไปไม่ได้ ตอนแรกฉันก็ ตั้งใจว่า <laughs> จะมาซื้อดอกไม้ เพราะว่ามาเยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็จะแบบเออทำอาหารอะไรเงี้ยกูก็แบบจะมาซื้อดอกไม้ให้เพื่อน แล้วก็ มาเจออันนี้อะมึงแล้วก็รู้สึกว่าแบบ จะซื้อดอกไม้ไปทำไมล่ะ <laughs> เก๋กว่าปะน่ารักปะ น่ารักปะไม่รู้ทำเหี้ยอะไรแต่ว่าน่ารักอะน่ารักเนาะเอาเนาะเอาซื้อเราต้องซื้อซื้อ เฮ้ยมึงอันนี้อะไรไม่รู้น่ากินว่ะน่ากินไหม น่ากินเนาะ ล่าโซนนี้ได้ที่ไหน snack หน้าเคาน์เตอร์ทำป้ายเหมาะสมอีกแล้ว มันเลิศอย่างนี้แหละ ดูป้ายเหล่านี้ดูป้ายเหล่านี้ที่เป็นของที่ตั้งอยู่ <laughs> รอบแรกโอมาโผล่มาตลกมากแต่ว่า direction ผิดเพราะว่า <laughs> กล้อง pan ลง แล้วโอมาโผล่มาข้างบนฉันบอกเอาใหม่ใหม่โผล่ขึ้นมา ไม่น่าพูดก่อนเลยไม่งั้น perfect แล้ว เฮ้ย One heck of a kick ginger brew mini gingerbread people เฮ้ยน่ารักว่ะ นี่เลย gingerbread brew เฮ้ย ตายปะวันเนี้ย sparkling sparkling เออ ไม่เป็นไร ไม่ใช่เหล้าไม่ใช่เหล้าแก ฉันชอบโซนดอกไม้ Trader Joe's ที่สุดเลย ฉันรู้สึกว่าแบบ มันอู้ฟู่อ่ะนึกออกปะเออ ตอนแรกก็เนี่ยแหละ ตั้งใจว่า เออ จะมาซื้อดอกไม้มา Trader Joe's นั่งรถเมล์มาเลยนะ <laughs> แล้วก็พบว่า เจอต้น gum tree ลาก่อนดอกไม้ <laughs> โอเค Merry Christmas นะทุกคน <laughs> นี่นะคะ มารอบนี้เราซื้อของจริงอะไรจริง <laughs> Hi.
Back today?
Yes, please. Thank you very much. Alright. เฮ้ย ต้นไม้น่ารักมาก มันยืยโอเค ก็bye bye โอมาเรียบร้อย ลาก่อนกับ Trader Joe's จะบอกว่าอะไร อุ๊ย ป้ายเปิด ป้ายเปิดก็มีเวลา Do not enter, exit only อ่ะ พาไปดูแป๊บเดียว Trading hour 8โมงเช้าถึง3ทุ่ม every day นะคะ เดี๋ยวคนออกมาสิทางเข้าทางนี้ทางออก มึงที่เก๋คืออะไร ถุง Trader Joe's holiday แล้วคนขายบอกว่าอะไรพอเห็นเราคลั่งไคล้ว่าเฮ้ยถุง holiday ให้มาอีกใบหนึ่งบอกว่าเผื่อจะมาห่อของขวัญน่ารักมาก แล้วความจริงคืออะไรเมื่อคืนเพิ่งเอากระดาษเพิ่งเอาถุงกับถุงกระดาษ Trader Joe's นี่แหละมาห่อของขวัญให้เพื่อนสี่ห้ากล่องจริงๆฉันแบบเก็บเอาไว้เอ้ยแล้วมันเลิศมาก <gasps> Oh my God, I love it on your hair. This is so cool.
Thank you.
Can I take a photo?
Yeah.
<laughs> I mean, I'm just talking, I'm just like recording a video. Gonna make a video for my friend later. Do you mind being in it with me?
Fine. Yeah, I can be.
เฮ้ย มึงพนักงาน Trader Joe's คนนี้เลิศมาก
Bye.
<laughs> Hello, you work for Trader Joe's?
Yeah.
And that's just so cool. I don't know. It just looks really good.
Thank you. It's just a bow from the store, like from any store, and I put bobby pins in it.
I know. I know, but now it's on your head, it makes all the difference in the world.
Yeah. Yeah.
Oh, so Tim. Thank you so much.
Oh, thank you.
All right.
Yeah.
Now that you see that, Merry Christmas, everybody. Bye. <laughs> Thank you so much. Thank you so much.
Yeah, you're welcome. Thank you.
เฮ้ย มันเลิศโอเค พอเราจะไม่ได้เห็นป้าย Trader Joe's กันแล้ววันนี้ Bye Trader Joe's นั่นไงป้าย Trader Joe's ลาก่อนหนักแขนเอาลาหารถได้แล้ว Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ป้าย peanut butter ครับ ไม่ส่องได้เหรอ มันคงไว้ มันคงไว้ มืออยาสัน มือยาสัน มือสั่นหนักมากหยุด Merry and Bright <laughs>